อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์นะครับ <coughs> เกี่ยวกับ ทำมี เอฟ ซี นะครับก็ท่านผู้ชมถามเข้ามานะครับว่า ทำไมกิ่งยางถึงหักเยอะนะครับ ก็นะครับส่วนผมก็หักเยอะนะครับดูนะครับ ในช่วงที่ยางผลัดใบแล้วก็ขึ้นใบใหม่นะครับ ข้อแรกเลยนะครับมันจะมีกิ่ง นะครับ กิ่งยางนะครับ ตายเยอะนะครับกิ่งที่ ไม่โดนแสงแดดนะครับกิ่งก็จะ ตายนะครับ แล้วก็ เวลาลมพัด นะครับก็กิ่งยางก็จะตกลงมาเยอะนะครับ ส่วนมากแล้วจะเกิดขึ้น ในยางที่ เพิ่งเปิดกลีบนะครับแล้วก็ยางที่ หน้าสองนะครับขึ้นหน้าสองขึ้นหน้าสามนะครับหน้าหนึ่งครับ แล้วก็ ดูนะครับ ของผมนี่ยางหน้าสองแล้วนะครับอ่า ก็กิ่งนะครับตกเยอะเลยนะครับ อืม ก็สาเหตุหลักมัน ทิ้งกิ่งนะครับ เพื่อที่จะ เอากิ่งที่สูงๆนะครับเพื่อที่จะ แตกยอดนะครับ ที่กิ่งที่สังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับก็ยางก็จะ ละ กิ่งนะครับทิ้งกิ่งนี้นะครับ ไม่ส่งอาหารนะครับดูนะครับ ผมต้อง รื้อไม้ก่อนนะครับดูนะครับ กิ่งจะตกเยอะเลยนะครับดู ก็ มันเป็นการ ดูแลของต้นยางเองนะครับ เมื่อกิ่งมัน สังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับ ไม่สามารถที่จะ นำ อาหารนะครับ ไปเลี้ยงลำต้นได้ไม่ได้ นะครับก็จะ กิ่งก็จะตายนะครับกิ่งที่ไม่โดนแสงแดดนะครับ แล้วก็จะเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับเพราะว่า กิ่งที่ โดนแสงแดดนะครับ ที่ใบ ยางที่ปรุงอาหารได้ก็จะ ทำการ แตกยอดต่อยอดขึ้นนะครับ สูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ ไม่จำเป็นที่เราจะต้อง ไว้กิ่งสูงๆนะครับไว้กิ่งสูงๆโอกาสที่ยางจะ ลมพัด โยก นะครับ แล้วก็มีการหักล้มลงนะครับ ของผมนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าผมได้ เว้นกิ่งนะครับ อ่าเลยหัวแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็มัน จะผลัดกิ่งเองนะครับ ดูนะครับ เต็มนะครับ กิ่งยางจะ ตกเต็มเลยนะครับใครที่ต้องการไม้ฟืนนะครับก็มาเอาได้นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าอย่าขโมยของก็แล้วกันนะครับ ดูนะครับ กิ่งนั้นก็ตายนะครับ กิ่งที่สังเคราะห์แสงไม่ได้ก็กิ่งยางก็จะ ละกิ่งทิ้งนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ ก็มีงีทั้งกิ่งใหญ่กิ่งเล็กนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับของต้นยาง นะครับกิ่งใหญ่นะครับ นี่กิ่งใหญ่ ยิ่งมีลม พัดนะครับก็จะหักลงมานะครับ ใครที่ต้องการไม้ฟืนก็มาเอาได้นะครับ มาเก็บไปได้เลยแต่ว่า อย่าขโมยของอย่าขโมยขี้ยางก็แล้วกันนะครับ นี่ครับกิ่งเล็กๆนะครับที่สังเคราะห์แสงไม่ได้ก็จะ ทิ้งกิ่งนะครับ นี่ก็ จะได้เวลาถางแล้วนะ หยุดยางไปสองอาทิตย์กว่าแล้วนะครับจะเปิดหน้าใหม่ก็ ยังไม่ได้เปิดนะครับนี่ นี่ก็ หักนะครับ ปิดทางนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ สำหรับยางนะครับ นี่ยางก็ เริ่มใบแก่แล้วนะครับ แต่ว่า เปิดช่วงนี้ยางก็ไม่ค่อยออกนะครับแต่ว่าจำเป็นก็ต้อง เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ ถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับ ตอนเปิดหน้ายางนะครับ แต่ว่าก่อนจะเปิดหน้ายางก็ต้อง ทำการถางที่ มันรกเกินก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ ฟังนะครับ ในการ ตัดหญ้าในสวนนะครับ ถึงประโยชน์ของการตัดหญ้านะครับ นี่ครับ ก็ต้อง รื้อนะครับ ไม้กิ่งยางจะหักลงมาเยอะนะครับ กิ่งยางจะทิ้งกิ่งนะครับ ทิ้งกิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ เกือบทุกแถวนะครับ เพราะว่า ต้นยางมันเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ แล้วก็กิ่งข้างล่างนะครับ มันก็จะทิ้ง เพราะว่ามัน สังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับ สังเคราะห์อาหารไม่ได้ก็จะทิ้งกิ่งนะครับ ก็ ฝาก ทุกๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็คลิปผมก็มี หลายอย่างนะครับ ไม่ใช่เรื่องยางอย่างเดียวนะครับ อะไรที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมผมก็จะทำคลิปให้ชมกันนะครับ ก็ ดูนะครับ หักเยอะเลยนะครับ เพราะว่า ลมพัดด้วยนะครับ ดู ลมพัดด้วยนะครับ หญ้าเริ่มรกอย่างนี้เสียวนะครับ งูกระปะ จะชอบออกมาใน ตาม โคนยางนะครับ ตอนกลางคืนเวลามากรีดนะครับ ควรจะระวัง กันนิดนึงนะครับ ก็ใส่รองเท้าบูทก็อย่ามั่นใจนะครับ เพราะว่า เขี้ยวงูนี้มันทะลุ รองเท้าบูทได้นะครับ ก็ หักลงมานะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับ ก็จะ ร่วงนะครับ ยางจะร่วงในช่วงที่ กิ่งนะครับ ขออภัยกิ่งนะครับ กิ่งจะ ยางจะทิ้งกิ่งในช่วงที่พอยางขึ้นใบเริ่มที่จะ แก่นะครับ พอลมมานะครับ ก็จะ จะตกลงมาเยอะนะครับ กิ่งจะร่วงลงมาเยอะ แล้วนะครับ ยางนะครับ ตอนที่เรากรีดอยู่นะครับ พอช่วงผลัดใบนะครับ ยางจะ ทิ้งกิ่งแล้วกิ่งยางจะแห้งเร็วนะครับ ในช่วงที่ยางผลัดใบนะครับ แล้วพอยางขึ้นใบใบเริ่มแก่ก็ จะร่วงลงมาเลยนะครับ ดู ก็ สังเกตดูนะครับ ในสวนของ ท่านเองนะครับ มันไม่มี อะไรที่น่าน่าหนักใจนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาของ ต้นไม้นะครับ ส่วนกิ่งนะครับ กิ่ง ใหญ่ๆนะครับ ที่หักลงมาแล้วยังมีใบอยู่ด้วยนะครับ มัน ได้น้ำรับน้ำฝนนะครับ แล้วก็ หนักใบนะครับ แล้วก็จะหักนะครับ พอฝนตกลงมาหนักดอกหนักน้ำนะครับ น้ำที่ยางได้ กินเข้าไปนะครับ ก็จะหักส่วนมากจะเกิดขึ้นในยางที่อายุ กรีดเปิดกรีดนี้ เป็นยางแก่นะครับ ยางที่ขึ้นหน้า ยางที่ซ้ำหน้านะครับ ยางที่กรีดซ้ำหน้านะครับ ก็ บอกไม่ได้นะครับว่าอายุกี่ปีนะครับ ยาง ยางที่กรีดซ้ำหน้า ซ้ำหน้าครั้งที่หนึ่ง ซ้ำหน้าครั้งที่สอง จนถึงยางฉอยนะครับ ยางสอย นี่นะครับ ก็กิ่ง ใหญ่ๆโตๆนะครับ ที่ตกลงมาของผม มีทั้งกิ่ง ใหญ่กิ่งเล็กนะครับ ก็ผสมผสานกันเข้าไปกันไปนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็อธิบาย ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ